สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ชี้แจ้งแถลงไขกับผมนายโปจินะครับสำหรับวันนี้ก็ตามรูปปกเลยละครับ คือเกริ่นก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เล่น Genshin Impact อยู่เหมือนกันครับ พอมีการมาของโชกุนไรเดนเนี่ยทำเอาเนื้อเต้นไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> แหมดูดาบที่ชักออกมานั่นสิ แทบจะเข้าไปซีโรราพร้อมถวายตัวรับใช้ ให้ข้าได้เป็นดาบให้กับท่านเถอะ แต่สำหรับวันนี้นะครับเราไม่ได้มาพูดถึงโชกุนไรเดนในเกมครับ แต่ว่าจะมาพูดถึงอาวุธประจำตัวต่างหาก คือ ประจำตัวไหมนะ คงประจำตัวแหละ คงไม่เหมือนกับจงหลีที่สุดท้ายก็ใช้โฮมาแล้วก็เก่งกว่าวอร์เท็กซ์ใช่ไหมนะ คือเอาละครับ อาวุธที่ว่านั้นก็คือ Engulfing Lightning หรือที่เรียกว่าง้าวตัดหญ้านั่นเองครับ อะไรเนี่ยทำไมโชกุนผู้สูงศักดิ์ถึงต้องมาใช้หอก ไม่ใช้ดาบคาตานะ แล้วทำไมถึงต้องตัดหญ้าด้วยสำหรับวันนี้ครับ ผมนายโปจิจะมาขอชี้แจ้งแถลงไขว่าทำไมต้องเป็นง้าวตัดหญ้าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะอยู่ในหมวดของนากินาตะ หรือที่เรียกกันว่าง้าวญี่ปุ่นครับ เป็นอาวุธยาวด้านปลายเป็นใบมีด เป็นอาวุธโบราณของญี่ปุ่นที่มีมาก่อนคาตานะซะอีกนะครับ ต้นกำเนิดเนี่ยเชื่อว่าเป็นอาวุธที่มีการพัฒนามาจากหอกที่มีชื่อว่าโฮโคยาริ หรือไม่ก็พัฒนามาจากดาบทาจิ ซึ่งเป็นดาบยาว แล้วก็ขยายด้ามจับแทนครับ แล้วก็ถูกใช้ในการรบตั้งแต่ยุคสร้างประเทศญี่ปุ่นใหม่ๆ ด้วยลักษณะอาวุธที่ยาวทำให้ระยะการโจมตีไกลกว่าดาบปกติ มีการโจมตีที่หลากหลาย จะฟัน แทง หรือว่าฟาดก็สามารถทำได้หมด ซึ่งเป็นอาวุธที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ทั้งในหมู่ชนชั้นซามูไรแล้วก็ทหารไพร่พล แต่จุดเด่นในเชิงวรรณกรรมที่มักจะหยิบยกมากันนั่นก็คือ นากินาตะเป็นอาวุธของโอนะบุเกชะ หรือเหล่านักรบหญิงครับ มีเรื่องเล่านะฮะว่านักรบหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนั่นก็คือ องค์จักรพรรดินีจินงู อยู่ในช่วงยุคคริสตศตวรรษที่ 200 ที่ขึ้นครองราชย์หลังจากที่พระสวามีเสียชีวิต โดยทำการล้างแค้นคนที่วางแผนฆ่าพระสวามี และยังยกทัพไปตีถึงแคว้นเกาหลีอีกด้วย และอีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือโทโมเอะโกเซนที่เข้าร่วมสงครามระหว่างตระกูลมินาโมโตะและก็ตระกูลไทระในปี 1180 โดยโทโมเอะรับหน้าที่เป็นแม่ทัพ จนคว้าชัยมาได้ให้กับตระกูลมินาโมโตะ แต่สำหรับคนที่ฟังตรงนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกคุ้นๆชื่อใช่ไหมครับ ก็คนเดียวกับอาเจติดเกมในเกม Fate Grand Order นั่นแหละครับ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการฝึกใช้งานนากินาตะในฐานะของกีฬาแบบเคนโดอยู่นะครับ ง้าวนากินาตะถือได้เลยนะครับว่าเป็นอาวุธของนักรบหญิง แล้วก็ถูกใช้งานในหลากหลายเรื่องราวกันเลยทีเดียว ว่าแต่ ทำไมมันต้องตัดหญ้าด้วย สำหรับการตัดหญ้าครับ ไม่ใช่ว่าจะถือง้าวไปตัดหญ้าชึบๆเหมือนกันนะฮะ แต่มาจากตำนานดาบที่ถือได้ว่าเป็นดาบที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดของญี่ปุ่น นั่นก็คือดาบคุซานางิครับ ดาบคุซานางิหรืออีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือ ดาบอาเมโนะมุราคาโมะ แปลว่า ดาบเมฆสวรรค์ชุมนุม โอ้โห ชื่อมาอย่างเท่เลยนะฮะ ตำนานเล่าว่าเทพสุซาโนโอะที่ก่อเรื่องจนโดนขับออกมาจากสวรรค์ จนต้องมาพเนจรอยู่บนโลกมนุษย์ ได้ก่อวีรกรรมต่างๆไว้มากมาย แต่เรื่องราวที่เด่นที่สุดนั่นก็คือ การปราบงูยักษ์8หัว ยามาโตะโนะโอโรจิ ภายหลังจากการที่จัดการเจ้าโอโรจิได้ พบว่าปลายหางของโอโรจิเนี่ยมีแสงสว่างอยู่ เมื่อตัดออกมาครับก็กลายมาเป็นดาบเล่มหนึ่ง ซึ่งภายหลังจากนั้นเนี่ยก็คือดาบคุซานางิเล่มนี้นั่นเองครับ โดยทางซูซาโนโอะได้นำดาบไปถวายแก่เทพีสุริยาอามาเทราสุเพื่อเป็นการไถ่โทษ และดาบคุซานางิก็ถูกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ในฐานะของตัวแทนดาบแห่งจักรพรรดิตามตำนานดาบเล่มนี้เกิดในยุคต้นกำเนิดของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว จึงทำให้ตัวดาบมีลักษณะที่แตกต่างออกจากคาตานะมากเลยล่ะครับ แล้วมันตัดหญ้ายังไงอะพี่ คือพอมาถึงตรงนี้นะฮะ เรื่องราวของชื่อนี้มาจากตอนรัชสมัยขององค์จักรพรรดิเคโกะ จักรพรรดิองค์ที่ 12 ตามประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ที่เจอการก่อกบฏขึ้น จึงทำการสั่งให้องค์ชายยามาโตะทาเครุนำทัพไปกำจัด ระหว่างทางองค์ชายยามาโตะพบกับมิโกะของศาลเจ้าอามาเทราสุ ซึ่งให้องค์ชายเนี่ยหยิบยืมดาบอาเมโนะมุราคาโมะในการสู้ศึก แต่แล้วในการรบครั้งหนึ่ง เจ้าชายยามาโตะก็ตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู ที่เผาทุ่งหญ้าล้อมปิดทางหนีองค์ชายไว้ องค์ชายยามาโตะชักดาบอาเมโนะโมะคาระ ชักดาบอาเมโนะมุราคาโมะออกมากวัดแกว่ง พบว่าดาบเล่มนี้สามารถควบคุมสายลมได้ แล้วก็ทำการตวัดดาบปัดเปลวเพลิงกลับไปยังศัตรู และจากวันนั้นเป็นต้นมา ดาบอาเมโนะมุราคาโมะก็ได้รับชื่อใหม่เป็นดาบคุซานางิหรือดาบตัดหญ้านั่นเองครับ แล้วมาถึงตรงนี้ แล้วมันตัดหญ้าไงอะพี่ คือก็รู้สึกเลยนะครับว่า นั่นสิฮะ คือมันดาบตัดหญ้ายังไงวะ รวมไปถึงมิโกะเขาให้ยืม แล้วก็ไม่คืนงี้เหรอ คือแฮปมาเลยงี้เหรอ รวมไปถึงสำหรับชาวแต้แวดเองเนี่ยก็คงจะสงสัยด้วยนะครับว่า แล้วทำไมมันไม่ไปอยู่ธาตุลมวะ โดยสำหรับดาบคุซานางิเนี่ยเป็น1ใน 3 เครื่องราชกุกภัณฑ์ประจำตัวองค์จักรพรรดิญี่ปุ่น ร่วมกับแก้วยาซากานิและกระจกยาตะ โดยเครื่องราชทั้ง 3 ชิ้นนี้แทนราชธรรมทั้ง 3 ประการนั่นก็คือ ดาบเป็นตัวแทนแห่งความกล้า แก้วเป็นตัวแทนแห่งความเมตตา และกระจกเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาครับ แม้ว่าจะมีตำนานเล่าว่าทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยเคยโดนโยนลงทะเลไปแล้ว แต่ก็มีตำนานอื่นๆเล่าว่าเก็บกู้ได้บ้าง หรือว่าลอยกลับมาบ้างเช่นเดียวกันนะครับ โดยเครื่องราชทั้ง 3 ชิ้นนี้จะเป็นวัตถุโบราณ เมื่อใช้ในการประกอบพิธีขึ้นครองราชจักรพรรดิญี่ปุ่น ก็จะต้องถูกเก็บไว้อย่างมิดชิดไม่ให้โดนแสง จนมีคนสงสัยไม่น้อยเลยนะครับว่า ไอ้ที่ว่าเครื่องราช3ชิ้นลอยกลับมาเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็คงจะคลายข้อสงสัยสำหรับชาว Genshin ว่าทำไมโชกุนไรเดนถึงต้องใช้ง้าวนากินาตะแทนที่จะใช้ดาบคาตานะนะครับ แล้วทำไม ง้าวนี้ถึงถูกเรียกว่าง้าวตัดหญ้า ยังไงก็ตามนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านไม่หลุดเรท ได้ท่านโชกุนร่วมทีมกันทั่วหน้าเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบเนื้อหาแบบนี้สามารถที่จะกด Subscribe ได้ เพื่ออย่างน้อยครับ ผมจะได้เอายอดซับไปขายสปอนเซอร์ เอาเงินมากดกาชาเพิ่มครับ เอาจริงๆก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะช่วยกันกดซับก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ